บุญมันไม่อ่อนโยน บุญมันแข็ง ถ้าบุญอ่อนโยนได้เมื่อไหร่ นั่นแหละจะเห็นความจริง ระหว่างบุญมันแข็ง มองหยาบๆเราจะมองไม่เห็น จะเห็นว่าเราตั้งใจดี แต่ถ้าไปส่องลึกๆแล้ว โอ้โหตะกอนนอนก้น เต็มเลย เฉพาะหน้าน้ำมันใส ลองมีใครไปตักแรงๆก็ขุ่นเลย ได้แต่ตั้งใจ ได้แต่มุ่งมั่น ไหนล่ะตั้งใจ ไหนล่ะมุ่งมั่น กี่วันแล้ว กี่เดือนแล้ว กี่ปีแล้ว จนกระทั่งมันจะหมดเวลาแล้ว อาจารย์ไม่อยากเห็นทุกท่าน ต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ถ้าเกิดแล้วไม่เป็นทุกข์มันก็ดีไป แก่แล้วไม่เป็นทุกข์มันก็ดีไป เจ็บไม่เป็นทุกข์ก็ดีไป ตายไม่เป็นทุกข์มันก็ดีไป เหมือนเราปลูกต้นไม้ ต้นไม้ต้องงอก ต้องงาม ต้องออกดอกออกผล พิจารณากันนะ เพราะเรื่องอะไรหลายๆ เรื่องกำลังจะเกิดขึ้น กลัวเรื่องหนักๆ จริงๆแล้ว อย่าว่าเกิดขึ้นกับทุกคนเลย แม้แต่จะเกิดกับสัตว์ร่วมโลกข้างนอก ก็ไม่ปรารถนาเห็น